ดวงของชาว ราศีสิงห์ ท่าน มีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภลาภลอยโชคใหญ่ มีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภลาภลอยโชคใหญ่ที่เป็นหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านจาก สวัสดีครับ ในคลิปนี้อาจารย์ ก็จะมาเปิดไพ่ยิปซี ทำนายดวงชะตา ให้กับชาว ราศีสิงห์ ในเรื่องของ ที่มา ของโชคลาภการเงิน ของชาวราศีสิงห์ ในช่วงวันที่ 1 ถึง 15 พฤศจิกายน 2568 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ชาวราศีสิงห์ ท่าน มีเกณฑ์ที่จะได้ โชคลาภลาภลอยโชคใหญ่จากอะไร มีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภลาภลอยโชคใหญ่จากใคร จากคนลักษณะแบบไหน แนวทางที่ชาว ราศีสิงห์จะได้โชคลาภมานั้นจะเป็นแบบใด และชาวราศีสิงห์ ท่าน มีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภลาภลอยโชคใหญ่ ที่เป็นหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้าน กันหรือไม่ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ การทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เป็นการทำนายแบบกว้างๆ หากคลาดเคลื่อนประการใด ก็ต้องขออภัย ทุกท่านไว้ณที่นี้นะครับ การดูดวง เป็นความเชื่อ ส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการ รับชม ดวงของชาว ราศีสิงห์นะครับ วันนี้นะครับอาจารย์เปิดไพ่มา ก็เรียกว่า ไพ่ยิปซีนะครับ ที่อาจารย์เปิดมาในวันนี้ทั้ง10ใบ ก็ค่อนข้างที่จะบ่งบอก ในเรื่องของ ที่มา ของโชคลาภการเงิน ของชาว ราศีสิงห์ ค่อนข้างที่จะชัดเจนมากเลยทีเดียวนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็จะมาดูกันก่อนว่า ไพ่10ใบที่อาจารย์เปิดมาในวันนี้นะครับมีไพ่อะไรบ้างนะฮะ มาดูกันที่ไพ่ใบแรกกันเลยนะครับ ไพ่ใบแรกนะครับวันนี้นะครับเป็นไพ่8ดาบนะฮะ ไพ่8ดาบเนี่ยหมายถึงความไม่รู้ตัว นะครับความกระทันหันปัจจุบันทันด่วนและไม่รู้ตัวนะครับหมายถึง เคราะห์อุบัติเหตุแบบเล็กน้อย นะครับ นะครับ ท่านอาจจะ ขับรถนะฮะขี่มอเตอร์ไซค์ไปเฉี่ยวไปชนอะไรบางอย่างนะครับนะหรือเหตุการณ์ที่แบบอาจจะ มีคนมาชนท้ายรถหรือว่าจอดมอเตอร์ไซค์แล้วมันก็ล้มเองอะไรอย่างเงี้ย ก็ดูตรงนั้นนะอาจจะเป็นโชคลาภแก่ท่านก็เป็นได้นะครับ ท่านอาจจะได้โชคลาภ แบบไม่รู้ตัว อาจจะได้โชคลาภที่มาจากความฝันแบบครึ่งหลับครึ่งตื่นได้นะครับนะ มาดูที่ <coughs> ตำแหน่งที่2นะครับ ตำแหน่งที่2นะครับเป็นไพ่ The Empress นะครับนะฮะ ในภาพนะครับเราจะเห็นว่ามีผู้หญิงนะฮะ สวมชุดสีขาวๆลักษณะอวบๆหน่อยผมสีทองนะฮะ นะครับนะฮะ แล้วก็สวมมงกุฎที่ดูเหมือนราชินีนะครับนั่งอยู่บน เรียกว่าเป็นโซฟาหรือเป็นพนักพิงที่เป็นหมอนนะอันนี้นะครับออกสีส้มๆแดงๆนะฮะมีเครื่องหมายสัญลักษณ์ที่เป็นสำหรับผู้หญิงด้วยขึ้นมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับท่านอาจจะได้โชคลาภกับข้าวของเครื่องใช้ที่เป็นผู้หญิงหรือว่าของใช้อะไรต่างๆที่เป็นของคุณผู้หญิงนะครับ อาจจะได้โชคลาภที่มาจากคนลักษณะผิวขาวอวบที่เป็นผู้หญิงผมออกสีทองๆอีกเป็นลอนๆหน่อยนะครับอะไรแบบนี้นะฮะ <coughs> อาจจะได้ โชคลาภที่มาจากเบาะที่เป็นเบาะสีแดงหรือว่าสีขาวแดงนะครับ นะฮะ มาดูที่ตำแหน่งที่3นะครับ ตำแหน่งที่3นะครับก็จะเป็นไพ่2ดาบนะครับ ไพ่2ดาบนะ ก็จะเห็นว่ามีคนใส่ชุดสีขาวๆนะครับ ผูกผ้าที่ตาด้วยนะฮะถูกผูกตาไว้นะครับ ก็ถือดาบนะครับไขว้กัน2เล่มนะ บรรยากาศจะเป็นตอนกลางคืนนะครับแล้วก็นั่งอยู่ริมน้ำเนี่ยนะ ตัวนี้นะครับหมายถึง สื่ออินเทอร์เน็ตนะหมายถึงคอมพิวเตอร์หมายถึงโทรศัพท์มือถือ นะครับนะหมายถึงสื่อโซเชียลต่างๆนะหมายถึงสื่อโทรทัศน์วิทยุนะครับ ท่านอาจจะได้โชคลาภที่มาจากสื่อที่ท่านดูจากมือถือนะ อาจจะได้โชคลาภที่มาจากสื่อที่ท่านดูจากทีวีโทรทัศน์นะครับหรือคอมพิวเตอร์นะฮะอาจจะได้โชคลาภที่มาจากทางไกลหรืออาจจะมีใครมาทักแชทบอกท่าน อะไรแบบนี้ได้นะครับนะอาจจะเป็นคนรู้จักนะครับอาจจะเป็นญาติผู้ใหญ่นะครับที่โทรมาบอกท่านในเรื่องของแนวทางเรื่องของโชคลาภต่างๆตรงนี้อาจจะเป็นโชคลาภแก่ชาวราศีสิงห์ก็เป็นได้นะครับนะฮะ มาดูที่ตำแหน่งที่4นะครับ ตำแหน่งที่4นะครับเป็นไพ่ อัศวินถือดาบ นะฮะ ในภาพนะครับเราจะเห็นว่ามีอัศวินเนี่ย กำลังขี่ม้าสีขาวนะครับแล้วก็ถือดาบด้วย ท่าทางแบบนะพรวดพลาดเลยวิ่งแบบรวดเร็วเลยนะครับ พุ่งทะยานออกมาตรงนี้เลยนะครับ ไพ่ใบนี้นะครับหมายถึงความรวดเร็ว นะ หมายถึงมอเตอร์ไซค์ นะครับที่มีความเร็วสูง นะอาจจะเป็นมอเตอร์ไซค์ที่มีสีแดง นะครับหรือว่าสีขาวหรือว่าสีเทาหรือว่าจะเป็นสีเทาแดงสีขาวแดงนะครับนะ และไพ่ใบนี้นะครับอาจจะหมายถึงเรื่องของ ความกระทันหันปัจจุบันทันด่วนที่ท่านอาจจะได้โชคลาภมาด้วยนะฮะ มาดูที่ ตำแหน่งที่5นะครับ ตำแหน่งที่5นะครับเป็นไพ่9ถ้วยนะ ไพ่9ถ้วยนะครับในภาพเราจะเห็นว่ามีผู้ชายท้วมๆหน่อยนะฮะ ผิวเข้มๆนิดๆนะครับสวมหมวกที่ดูเหมือนแบบแขกๆหน่อยนะครับแล้วก็มีถ้วยเนี่ยเรียงอยู่ข้างหลังเขาเนี่ย9ใบ นะครับ ตรงนี้หมายถึงการได้แล้วได้อีก ท่านอาจจะได้โชคลาภที่แบบท่านอาจจะเคยได้อะไรมาแล้วแล้วท่านก็ได้อีกอะไรประมาณนี้นะครับนะได้ซ้ำแล้วซ้ำอีกนะหรือว่าอะไรที่มันเคยออกไปแล้วก็อาจจะออกอีกนะครับนะโดยเฉพาะสิ่งของใกล้ตัวท่าน นะครับนะ แล้วก็อาจจะได้โชคลาภที่มาจากคนรักของท่านด้วยนะครับนะฮะ มาดูที่ตำแหน่งที่6นะครับ ตำแหน่งที่6นะครับเป็นไพ่ ราชาเศรษฐีนะครับหรือว่าไพ่ King of Pentacles ไพ่ใบนี้นะครับเป็นไพ่ที่สุดยอดนะครับ เป็นไพ่เรื่องของการเงินก้อนใหญ่ ท่านอาจจะได้ลาภใหญ่อาจจะได้การเงินก้อนใหญ่ <coughs> อาจจะได้โชคใหญ่ที่เป็นหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านเลยก็เป็นได้นะครับเพราะว่าเป็นดวงเศรษฐีเขาเรียกว่าดวงเศรษฐีมีไพ่เศรษฐีขึ้นท่านอาจจะได้เป็นเศรษฐีลาภใหญ่แบบไม่รู้ตัวแบบกระทันหันปัจจุบันทันด่วนได้นะครับแบบนี้นะฮะในภาพนะครับเราจะเห็นว่ามีผู้ชายที่ดูเหมือนเป็นพระราชาเนี่ยถือเหรียญอยู่นะครับนะท่าทางดูใจดีนะมือนึงถือคทาด้วยนะครับนะ และตรงนี้นะครับท่านอาจจะได้โชคลาภที่มาจาก งานที่เกี่ยวกับพวกคอมมิชชั่นต่างๆนะ งานด้านเป็นนายหน้าเป็นอะไรพวกนี้นะครับอาจจะได้คอมมิชชั่นอะไรแบบนี้ได้ นะฮะ ท่านอาจจะได้เงินก้อนใหญ่จากการเป็นนายหน้าก็เป็นได้นะครับ ขายที่ขายทางอะไรอย่างนี้ทำนายว่าก็จะได้ถ้าแบบนี้นะครับถือว่าท่านอาจจะได้ลาภใหญ่อาจจะได้โชคใหญ่นะครับนะถ้าเป็นสิ่งของเนี่ยอาจจะหมายถึงเรื่องของเงินหมายถึงเหรียญหมายถึง ธนบัตรหมายถึงแบงค์นะครับนะ มาดูที่ <coughs> ตำแหน่งที่7นะครับ ตำแหน่งที่7นะครับเป็นไพ่ The Chariot นะครับนะ ไพ่ The Chariot นะครับ <coughs> ในภาพเนี่ยเราจะเห็นว่ามีขุนศึกนะเป็นนักรบนะครับนะยืนอยู่บนราชรถนะครับนะแล้วก็มีสฟิงค์สีดำสฟิงค์สีขาวนะครับเป็นหัวลากนะอันนี้ ตรงนี้หมายถึงอะไร ไพ่ใบนี้นะครับหมายถึง ยานพาหนะหมายถึงรถหมายถึงรถยนต์ นะครับนะหมายถึงรถยนต์หมายถึงรถซาเล้งที่มีหลังคานะฮะหมายถึงการเดินทางหมายถึงต่างประเทศนะครับ ท่านอาจจะได้โชคลาภที่มาจากรถนะครับนะมาจากรถ มาจากยานพาหนะของท่านนะครับนะท่านอาจจะได้โชคลาภที่มาจากต่างประเทศ นะครับหรือว่าโชคลาภที่เกี่ยวกับต่างประเทศนะครับนะ จะได้โชคลาภที่มาจากการเดินทางในระหว่างทางท่านอาจจะไปเจออะไรที่มันสะดุดตานะครับนะป้ายเป้ยมีลงมีเลขอะไรอย่างนี้นะฮะอาจจะได้โชคลาภที่มาจากทะเบียนรถนะครับ มาดูกันที่ไพ่ใบต่อไปนะครับ เป็นไพ่ตำแหน่งที่8นะ ไพ่ตำแหน่งที่8นะครับเป็นไพ่3ถ้วย ไพ่ใบนี้นะครับนะ ในภาพเราจะเห็นว่ามี ผู้หญิง3คนนะครับใส่เสื้อสีขาวสีแดงสีเหลือง กำลังชูถ้วยฉลองชัยอยู่นะตรงนี้หมายถึงความสำเร็จ นะครับอะไรที่ลุ้นรอคอยไว้มีเกณฑ์จะสมหวังประสบความสำเร็จโดยเฉพาะเรื่องของการเงินโดยเฉพาะเรื่องของโชคลาภนะครับนะอาจจะได้โชคลาภที่มาจากเพื่อนจากญาติพี่น้องได้นะครับแบบนี้นะ ฮะ มาดูที่ ตำแหน่งที่9นะครับ ตำแหน่งที่9นะครับเป็นไพ่6ไม้เท้า นะครับ ในภาพเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่ามี คนที่ขี่ม้าอยู่นะครับสวมมงกุฎที่เป็นช่อมะกอกนะครับแล้วก็ถือไม้เท้าอยู่อันหนึ่งนะครับ ไม้เท้านี้นะครับก็จะมีช่อมะกอกอยู่ผูกอยู่ที่ปลายนะ แล้วก็มีเหล่าบริวารนะครับถือไม้เท้าไป5อันเดินแห่ไปด้วยกันนะครับลักษณะเป็นการเดินแห่นะครับลักษณะเป็นการประสบความสำเร็จอะไรที่มันแบบมันเนิ่นนานแล้วนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จนะ ไอ้ใบนี้นะครับหมายถึง สิ่งที่ลุ้นรอคอยอะไรเอาไว้ที่มันเนิ่นนานแล้วเนี่ย ทำนายว่าท่านก็จะได้ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนทางด้านอะไรก็ตามนะครับการขายที่ขายบ้าน นะการขายทรัพย์สิน ที่บอกขายมาเนิ่นนานแล้วก็ทำนายว่าท่านก็จะขายได้ในไม่ช้านี้อาจจะได้ลาภใหญ่ในไม่ช้านี้นะครับจะเป็นเรื่องของการ ลงทุนทางด้านโชคลาภเป็นการลงทุนทางด้านการเสี่ยงโชค ก็ทำนายว่าสิ่งที่ท่านลุ้นรอคอยกันมานานนะครับสิ่งที่ท่านตามกันมานานแล้วนะแนวทางต่างๆที่ท่านลงทุนเอาไว้หรือว่าแนวทางต่างๆที่ท่านตามมานานแล้วนะครับ ท่านมีเกณฑ์ที่จะสมหวังประสบความสำเร็จในไม่ช้านี้นะครับนะ เขาเรียกว่าสิ่งที่ลุ้นรอคอยอะไรมาเนิ่นนานแล้วนะครับทำนายว่าท่านก็จะสมหวังประสบความสำเร็จนะครับ มาดูกันที่ไพ่ใบต่อไปนะครับ ไพ่ใบต่อไปนะครับเป็นไพ่ในตำแหน่งที่10นะครับ ไพ่ตำแหน่งที่10นะครับเป็นไพ่เบอร์1ลูกไม้เท้านะครับหรือว่าไพ่ Ace of Wands นะครับ ในไพ่ใบนี้นะครับภาพของเขาเนี่ยนะฮะก็จะเป็น มือ ที่อยู่ดีๆก็โผล่ออกมาจากกลุ่มควันนะเป็นมืออันใหญ่เลยแล้วก็ถือขออภัยแล้วก็ถือไม้เท้าอันใหญ่มาด้วยนะครับนะฮะ ตรงนี้นะครับไพ่ใบนี้หมายถึงสิ่งที่เป็น โปรเจกต์ใหญ่ๆนะถ้าเป็นการเงินก็จะเป็นการเงินก้อนใหญ่นะครับนะ ถ้าเป็นลาภเป็นโชคลาภก็จะเป็นโชคลาภลาภลอยโชคใหญ่อะไรแบบนี้นะหมายถึงการเริ่มต้นใหม่ใครที่ นะจะต้องเรียกว่าอะไรทำงานและมีสัญญาต่างๆเนี่ย ก็อาจจะได้ต่อสัญญาใหม่ หรือว่าการไปเริ่มต้นงานใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมดีกว่าเดิม ได้เงินเยอะกว่าเดิมนะครับใครที่ไปสมัครงานอะไรไว้ในทำนายว่าท่านก็จะได้นะแบบนี้ อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับนะ และใครที่ จะเริ่มต้นทำธุรกิจอะไรใหม่ๆนะครับทำนายว่าจะประสบความสำเร็จสมหวังอาจจะได้ลาภการเงินก้อนใหญ่นะครับใครที่ทำงานเป็นฟรีแลนซ์เนี่ยท่านอาจจะได้ลาภใหญ่อาจจะได้งานใหญ่ๆมาที่แบบอาจจะได้การเงินก้อนใหญ่อะไรแบบนี้นะครับนะ ก็ถือว่าเป็นดวงการเงินที่ค่อนข้างที่จะ เป็นเงินก้อนใหญ่นะครับเพราะวันนี้มีไพ่เศรษฐีขึ้นด้วยไม่ธรรมดาราชาเศรษฐีเลยนะครับ ก็เดี๋ยวอาจารย์ก็จะมาสรุปอีกทีนะครับให้มันแคบลงอีกนิดนึงนะฮะ สรุปนะครับ ดวงของชาว ราศีสิงห์ ท่าน มีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภลาภลอยโชคใหญ่ มีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภลาภลอยโชคใหญ่ที่เป็นหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านจาก รถของท่านนะครับนะไม่ว่าจะเป็นรถยนต์นะครับหรือว่ารถมอเตอร์ไซค์ นะครับโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าชาวราศี สิงห์นะครับท่านขับรถแล้วก็รถอาจจะไปโดนชนอะไรมาบางอย่างนะไปเฉี่ยวไปชนอะไรที่แบบ นะเป็นเล็กๆน้อยๆก็ได้นะครับหรือว่าอุบัติเหตุใหญ่ก็ได้ ก็จะเป็นโชคลาภแก่ท่านนะครับนะประเภทแบบอาจจะมีคนมาชนท้ายหรือท่านอาจจะไปชนฟุตบาทนะครับนะ อาจจะมีมอเตอร์ไซค์มาชนอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นโชคลาภแก่ท่านก็เป็นได้ หรือใครที่มีมอเตอร์ไซค์นะครับนะ ก็จะเป็นมอเตอร์ไซค์ของท่านนะครับโดยเฉพาะมอเตอร์ไซค์ที่มีสีขาวนะครับหรือว่าสีแดงหรือว่าสีเทาหรือว่าจะเป็นขาวแดงหรือว่าจะเป็นสีเทาแดงนะครับนะ ท่านอาจจะได้โชคลาภที่มาจาก รถของแฟนท่าน ด้วยนะครับเป็นรถที่มาจากรถของแฟนท่านก็ดูที่ทะเบียนรถนะครับอันนี้ นะฮะ ท่านอาจจะได้โชคลาภนะครับที่เรียกว่าอาจจะได้โชคลาภที่มาจากสื่อโซเชียลที่ท่านไปดูมา ท่านดูอะไรไว้นะครับอาจจะเป็นสิ่งนั้นก็ได้ที่จะเป็นโชคลาภแก่ท่านท่านดูในโทรศัพท์นะครับดูในคอมพิวเตอร์ดูในทีวีอาจจะมีแนวทางเลขอะไรบางอย่างที่อยู่ในนั้นนะครับนะจากโทรศัพท์นะจากคอมพิวเตอร์จากทีวีนะก็อาจจะเป็นโชคลาภแก่ท่านก็เป็นได้ นะครับนะท่านอาจจะได้โชคลาภนะครับที่เป็นลาภใหญ่โชคใหญ่นะอันนี้นะครับนะอาจจะได้ลาภเป็นเงินที่เป็น หลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านเลยก็เป็นได้นะครับนะ ใครที่มีแนวทางอะไร ที่ตามกันมาเนิ่นนานเนี่ย ทำนายว่าท่านจะสมหวังประสบความสำเร็จนะครับ ในไม่ช้านี้นะอะไรที่ท่านตามมานานๆนะครับเลขเลิกต่างๆที่ตามมานานๆเนี่ย ท่านก็จะได้โชคลาภใหญ่กับสิ่งท่านตามมาเนิ่นนานแล้วนะครับนะ ก็ยังไม่พอนะครับใครที่เรียกว่าอาจจะบอกขายทรัพย์ใหญ่ไว้ไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นรถนะครับ ท่านอาจจะได้ขายอาจจะได้ลาภใหญ่ในไม่ช้านี้ก็เป็นได้นะ ท่านอาจจะได้โชคลาภที่มาจากคนที่เป็นผู้หญิงผิวขาวอวบผมสีทองนะครับนะอาจจะได้ลาภการเงินที่มาจากเพื่อนหรือว่าคนสนิทลักษณะแบบนี้นะครับ อาจจะได้โชคลาภที่เป็นลาภใหญ่ที่ลุ้นรอคอยกันมาเนิ่นนานแล้วนะครับและเด่นมากเลยนะวันนี้นะครับนะอะไรที่แบบ นะที่อยู่ในสื่อโซเชียลในโทรศัพท์ที่ท่านไปดูอะไรอย่างเงี้ย นะครับอาจจะเป็นโชคลาภแก่ท่านก็เป็นได้ เน้นเลยนะครับอาจจะเป็นโชคลาภที่เกี่ยวกับรถนะหรือใครที่เคยเรียกว่าตามเลขรถอะไรมาเนิ่นนานแล้วเนี่ยนะครับคราวนี้เนี่ยอาจจะเป็นโชคลาภแก่ท่านก็เป็นได้นะครับแม่ยานาอาจจะให้โชคแก่ท่านก็เป็นได้นะฮะ ดวงการเงินนะครับถือว่าเป็นดวงการเงินที่เปิดลาภใหญ่ ดวงโชคใหญ่นะครับเป็นดวงราชาเศรษฐีเนี่ยขึ้นมาในดวงชะตาเนี่ยถือว่าจะเป็นสุดยอดดวงการเงินเลยนะครับ ดวงราชาเศรษฐีเนี่ยนะครับไม่ว่าจะไปอยู่ในตำแหน่งใดก็ตามเนี่ยทำนายว่าดีหมดนะค้าขายก็ดีนะครับนะผู้เจรจาเรื่องการเงินก็ดีนะงานที่เป็นในหน้าไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือว่าออฟไลน์ก็ทำนายว่าการเงินดีนะครับนะดวงนะครับถือว่าเป็นดวงที่ เปิดลาภใหญ่อาจจะได้ลาภใหญ่แบบก็ถ้าหันปัจจุบันทันด่วนนะครับอาจจะเป็นการที่อาจจะได้ลาภการเงินที่แบบ ไม่รู้ตัวก็เป็นได้นะครับนะเป็นดวงสุดยอดเรื่องของการเงินเป็นอย่างมากเลยนะครับนะถือว่าเป็นดวงที่อาจจะเปิดลาภใหญ่ในไม่ช้านี้นะ ท่านอาจจะได้โชคลาภที่มาจากต่างประเทศนะครับใครที่มีญาติพี่น้องอยู่ต่างประเทศเนี่ย ก็จะมีญาติพี่น้องนะครับทักมาบอกท่านในเรื่องของแนวทางโชคลาภต่างๆก็เป็นได้นะอาจจะได้โชคใหญ่จะได้ลาภลอยใหญ่ไปปลดหนี้ปลดสินนะครับนะหรือว่าดวงชะตานะครับนั่นเป็นดวงการเงินที่ อาจจะได้ลาภการเงินแบบ ปัจจุบันทันด่วนเลยนะครับเป็นดวงสุดยอดทางด้านการเงินนะครับชาวราศี สิงห์นะครับนะเจรจาเรื่องการเงินอะไรต่างๆทำนายว่าจะสมหวังประสบความสำเร็จนะครับ รวมไปถึงคนที่จะไปดูงานใหม่ไปสมัครงานใหม่ทำนายว่าท่านก็จะได้งานใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมดีกว่าเดิมเงินเดือนเยอะกว่าเดิมนะครับนะแล้วก็ใครที่ทำธุรกิจเป็นของตัวเองนะครับทำงานเป็นฟรีแลนซ์อะไรต่างๆแบบนี้นะครับ แต่อาจจะได้งานใหญ่งานการเงินที่มันเป็นเงินก้อนใหญ่ๆนะครับดูแบบนี้นะครับถือว่า ท่านมีดวงชะตาที่เด่นเรื่องของโชคลาภในเรื่องของการเงินเป็นอย่างมากเลยนะครับนะถือว่าเป็นดวงสุดยอดทางด้านการเงินนะครับชาว ราศี สิงห์นะครับนะเป็นดวงเกณฑ์จะได้ลาภใหญ่ นะฮะเป็นดวงสุดยอดเรื่องการเงินเลยนะครับวันนี้นะครับไม่ธรรมดาเลย นะ จะได้ลาภใหญ่ที่มาจากรถได้นะครับ แล้วก็ท่านใดนะครับที่อยากที่จะ ไหว้ บูชา ขอพร กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเพื่อเป็นการเสริมดวงโชคลาภ แนะนำให้ชาว ราศีสิงห์นะครับ ไหว้ขอพรกับ พระพิฆเนศ ไหว้ขอพรกับพระนารายณ์ ไหว้ขอพรกับพระแม่ลักษมี ก็จะเป็นการเสริมดวงโชคลาภให้กับชาว ราศี สิงห์นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากท่านนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามให้กับอาจารย์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกัน ก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดี มีโชคลาภ ลาภลอยโชคใหญ่กับทุกๆคนเลยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และพบกันใหม่ ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ